โทรจากสยามมอเตอร์
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกจรุ่นใหม่ล่าสุดให้ดูนะผมครับ
ซีวิก
ก็คือจะเป็นเกจตัวนี้ที่สามารถตั้งค่าหลอก
ถ้าเป็น
ได้คือว่าคุณไม่ต้องต่อต่อต่อสายสัญญาณเนี่ย
ซีวิก
เกจทุกตัวเนี่ยขึ้นหมดเลยนะผมครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เวอร์ชันสองจะมี
เกียร์ใช่ไหมครับเครื่อง
รีโมทมาให้ด้วย ซึ่งรีโมทนี้คือเหมือนของแท้เลยครับผม
อ๋อใช่
ลองดูแบบนี้นะครับผม แถวนี้คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะผมครับ
รุ่นเดียวกันนะพี่
ส่วนแถวหน้าจะเป็นรุ่นเกจสี่ร้อยสีหรือห้าร้อยสีหกร้อยสีแล้วแต่นะผมครับ
ที่เป็น นะพี่นะ
จะเป็น หน้าจอแบบนี้
โอเคครับพี่
นะครับผมครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้รีโมทนะผมครับ โอเค มาเริ่ม ที่อันแรกก่อนแล้วกัน ตัวนี้ ที่สร้างสามารถสร้างค่าหลอกได้เนี่ย
สั่งมาจานได้
คุณลองมาดู YouTube วิดีโอเก่าก่อนแล้วกันที่ผมทำให้ดูว่าสร้างค่าหลอกหมายความว่าอะไร เพราะอันนี้จะมารีวิวการใช้รีโมทอย่างเดียวนะผมครับ
ไม่เอา
โอเค การใช้รีโมทก็คือว่า ตั้งคร่าวๆแล้วกัน ด้านข้างมีปุ่มสามสวิตช์สามแก๊กนี้นะครับผม เขียนว่า real play แล้วก็เซต
นี้ตัวแถมนี่
อย่างแรกขึ้นไปบนสุดก่อนที่ real นะผมครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายหรือขวาค้าง ก็เป็นการกลับปรับแสงสว่าง เข้มหรืออ่อน ครับตรงนี้ต่อมาอันที่สองสองแก๊กที่สองคือ real ปุ๊บปรับลงมานี้ อ๋อนี่คือ play play ครับผมครับ ก็คือเป็นการปรับสีนะครับผม ตรงนี้ปุ๊บกดหนึ่งทีทางซ้ายแล้วก็ปรับขึ้นลง โอเค เปลี่ยนสีเอาเลยตามไปชอบ นะครับ
ฮัลโหลครับ
โอเค
ว่าผม ครับผม
เรื่องสีผมขอพูดนิดนึงก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเกจหนึ่งร้อยห้าสิบแปดสีสี่ร้อยสีห้าร้อยสีหกร้อยสี ทุกตัวสามารถเปลี่ยนสีเท่ากันหมด ก็แค่เขาแค่ซอยความละเอียดในการเปลี่ยนเฉยๆนะผมว่าจะเปลี่ยนความละเอียดมากหรือน้อย ซึ่งทุกตัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนครบทุกสีอยู่แล้วนะครับผมคุณลองคิดคิดดูเองแล้วกันว่าบางคนออกมาเจ็ดร้อยสีหกร้อยสีห้าร้อยสีสี่ร้อยสีจริงๆแล้วมันก็คือแค่ความละเอียดในการปรับ
เราชนะ
สุดท้ายแล้วมันก็ปรับได้เหมือนกันหมด
ไอ้ไอ้ตัว
เพราะสีก็มีอยู่ไม่กี่สีในโลกนี้นะผมครับ โอเค ต่อไป เรามาดูโหมดที่สามคือการตั้งค่า warning มาดูว่ารีโมทตัวนี้เนี่ยมันดียังไง
ไอ้ตัว
คุณกดไปที่ set ปุ๊บนะครับผม กดปุ่มซ้ายหนึ่งที
คือคือตอนแรกพี่ซื้อท่อตัวใช่ไหม
คุณสามารถปรับ warning ตั้งค่าเตือนเนี่ยที่รีโมทได้เลย ไม่ต้องไปปรับหลังเกจทีละตัวเหมือนเมื่อก่อนนะผมครับ
แล้วแล้ว แล้วที่พี่ซื้อไปท่อเป็นตัวเดิมใช่ไหม
นี่คือการตั้งค่า ผมตั้งที่ตัววัดรอบก่อนว่าให้กี่รอบกี่พันรอบแล้วเตือนนะผมครับ เกจตัวต่อไปเขาแค่กดตรงนี้เลื่อนไปตัวอื่น ตัวให้เลือกจะมีแสงสว่างขึ้นมานะผมครับ ลองดู อ่าเห็นไหมครับ จะมีแสงสว่างขึ้นมาตัวให้เลือก
มันยังไง
โอเค ง่ายๆเลย ตัวต่อไปก็เป็นตัว นี้แล้วกัน full page คุณก็กดเลยคุณต้องการให้มันร้องเตือนเมื่อไหร่นะผมง่ายๆเลยแค่นี้ กดที่รีโมทอย่างเดียวไม่ต้องไปนั่งรื้อเกจออกมา ปุ๊บเปลี่ยนเป็น oil temp นะครับตรงนี้ง่ายมาก โอเค ต่อไป ก็เป็นเกจสีและสีตรงนี้นะผมครับ ความแตกต่างเหมือนที่บอกว่ารีโมทไม่เหมือนกันนะผมครับ ตัวนี้จะเหมือนของแท้มันเป็นแบบนี้ ของแท้ไม่มีหน้าจอแบบนี้นะผมครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ
ท่อ